ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลก สนับสนุนโดยน้ำปลาร้านัวสี่ภาค ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ หญิงรังสิการโรจน์ชีวินนะคะ เราก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ วันนี้หญิงจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวไปกินที่ไหน ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อย วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับครับผม
<laughs> วันนี้พี่น้อยเนี่ยจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนอีกคะ
อยากให้เห็นดูวิธีการเคี่ยวตาลแบบโบราณว่าก็ทำกันยังไง
อ๋อก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลยว่าทำยังไง
การเคี่ยวตาลอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมเอาน้ำตาลที่ได้จากการเคี่ยวตาลไปทำขนมตาลกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ครับผมโอเคเชิญครับ ครับนี่ครับพี่น้อยครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
นี่น้องอิงมาถ่ายรายการ วันนี้จะพาน้องเขามาดูวิธีการเคี่ยวตาลแบบโบราณว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลตะโนดเนี่ยครับไปทำขนมตาลด้วยว่าการเคี่ยวตาลกระบวนการเป็นยังไงนี่ครับเดี๋ยวมีตังเมด้วยนะมีตังเมด้วย
อุ๊ย แล้วมันแตกต่างกับการเคี่ยวปกติไหมคะถ้าสมมติใช้ไฟสูงแบบนี้
อันนี้เป็นภูมิปัญญาว่าการดูไฟการอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงไหนที่ยกขึ้นมาแล้วต้องทำให้มันเป็นน้ำตาลเนี่ยเขาใช้ภูมิปัญญา
ค่ะ
เนี่ยนี่คือกระบอกน้ำตาลใส่ที่จากยอดตาลเพราะน้ำตาลมันก็เทเคี่ยวจนงวด
อืม อ
คือเครื่องงวด
ืมอ๋อค่ะ
แล้วกระบอกนี่คือเอามาลมฟันคือเป็นการพาสเจอไรส์
หอมจัง
เป็นการฆ่าเชื้อใช่ไหม
อืม
มันจะมีกลิ่นฝันไฟเวลาเรากินน้ำตาลสดแท้ๆมันจะมีกลิ่นฝันไฟนิดๆอันนี้เป็นการฆ่าเชื้อเห็นไหมอันนี้ความร้อนจะผ่าตรงนี้เขาเรียกนมหนูใช่ไหม
อืม
หนม
เนี่ยทำเป็นเต้าเต้า
เขาเรียกว่าหนูลม
รูลมรูลม
หนูลม
รูลมรูลมนี่นะอันนี้เขาเรียกไม้ขนวน
ไม้ขนวนไม้ขนวนไว้ทำอะไรไว้เคี่ยว
เอาไปคนไว้คน
ไปเคี่ยว
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำขนมตาลกันค่ะจะข้างๆอยู่นะคะ ก็คือพี่สายค่ะ วันนี้พี่สายจะมา <laughs> สวัสดีค่ะพี่สายเดี๋ยววันนี้พี่สายนะคะ จะมาสอนเราทำขนมตาลกันนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนี้คือมีอะไรบ้างคะพี่สาย
อันนี้ส่วนผสมก็จะมี แป้งข้าวเจ้า แล้วก็เนื้อตาลกะทิน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลโตนดแล้วก็เกลืออีกนิดหน่อย
ตาลโตนดค่ะ ก็คือที่นี่เราจะใช้น้ำตาลโตนด
ใช่
แท้ๆเลยจากสวนเลย
ใช่
อันนี้คือ
อันนี้เป็นลูกตาลจ้ะ
ลูกตาล
ลูกตา ลคือ ก่อนที่เรามันจะมาเป็นเนื้อตาลอย่างเงี้ยเราต้อง มีขั้นตอน
ในการ
ในการปอก
ปอกลูกตาลเพราะว่าข้างในจะเป็นอย่างนี้เหรอคะไม่
ลูกตาล ใช่
เคยปอกเห็นเคยจะเห็นข้างนอก แล้วเนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะพี่สาย
เราต้องไปยีแล้วก็เอาไปกองอีก
ไปยีอีกทีนึง
ไปกองกว่าจะได้น้ำ กว่าจะได้เนื้อ
เนื้อของตัวลูกตาลเลย
ใช่
ค่ะหลังจากเรายีเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้เนื้อตาลแบบนี้ค่ะทิ้งไว้1 คืน ก็คือเนื้อตาลล้วนๆเลย ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะ
อันนี้เราก็ขั้นตอนการผสมอันนี้ เป็นแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าตัวแรกก่อนโอเค
ใช่ แล้วก็ใส่กะทินวดกับข้าวนวดกับแป้ง
โอเคหนูเอาลงได้เลยไหมคะ
ได้เลย
โอเค ก็คือต้องนวดก่อนไปเลยเหรอคะ
ใช่นวด ไปขอกะทิในครัวไม่ใช่ อันนี้ถ้ายิ่งนวดหัวกะทินานเนื้อขนมก็จะนุ่ม
นวดกันนานเหรอคะ
ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ส่วนผสมต่อไปแล้วก็ใช้เนื้อตาล
เป็นเนื้อตาล เราใช้เยอะไหมคะเนื้อตาล
ถ้าแป้ง1 กิโลก็เนื้อตาลครึ่งกิโล หัวกะทิเลย
เนื้อมันจะยุ่ยๆเนาะ
ใช่กะทิ1 กิโล ผสมด้วยน้ำตาล
ผสมน้ำตาลโตนด
น้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
แล้วก็เกลือนิดหน่อย
โอเคค่ะแล้วก็เกลือนิดนึงโอเค มันบุ๋ยๆเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม ดุย
ก็นวดไปเรื่อย
ๆหอมจังเลยอ่ะหอมแล้วอ่ะ หลังจากนวดเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปหยอด แล้วก็เอาไปนึ่งต่อค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมตาลค่ะนี่ทำเองกับมือนวดเองกับมืออย่างเดียว <laughs> มาค่ะเดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนะคะพี่สาย อร่อยมากค่ะไม่หวานจนเกินไปแล้วคือมันหอมมาก ค่ะพี่สายนอกจากที่ ตัวลูกตาลเนี่ยสามารถทำมาเป็นขนมหวานเนี่ยแล้วเนี่ยมันยังสามารถทำเป็นของคาวอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะแล้วอย่างเมนูนี้นี่คือเมนูอะไรคะพี่สาย
แกงคั่วหัวตาลจ้ะ
แกงคั่วหัวตาล แล้วในนี้คือมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็มีพริกแกงมีปลาตามแกงแล้วก็มี เนื้อตาลด้วยเราจะใส่เนื้อตาลด้วย
โอ้น่ากินมาก
แล้วก็มีหมูย่าง
ค่ะ
แล้วแต่คนชอบบางทีก็ใส่กุ้งก็ได้แกงกับกุ้งก็ได้เหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวหญิงขอชิมอีกแล้วนะคะ ขอลองชิมนะคะเป็นของคาวลูกตาลที่นำมาเป็นของคาว อร่อยมาก ปกติไม่เคยกินลูกตาลที่เป็นของคาวเลยอันนี้คือแบบจัดว่าแบบเด็ดมากแล้วคือปกตินี่คือคนเขาไม่ค่อยเอามาทำกันหรอคะหรือว่า
ก็คือว่ามันหายากไงแล้วมันก็ทำยากกว่าจะได้ตรงเนื้อตาลมาทำเนี่ย มันก็ยากอยู่นะกว่าจะปอกกว่าจะฝานนะมาเนี่ยใช่
แต่อร่อยอันนี้อร่อยมากค่ะโอเคค่ะงั้น
ขั้นตอนมันเยอะ
ค่ะงั้นวันนี้ขอ อนุญาตขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
มีปลาดุกผัดฉ่าทะเลค่ะ
นี่ปลาดุกผัดฉ่าทะเล
แล้วก็ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากราย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไก่โคะค่ะ
ไก่โคะ
ชิมไปทั่วโลก
บิ๊กซีลดช่วยชาติประหยัดช่วยคุณลดทันที120 บาทเมื่อช็อป 1,300 บาทขึ้นไปพิเศษรับเพิ่มอีกคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด120 บาทหมูเนื้อแดงแค่กิโลละ122 บาทและหลากหลายโปรดีที่บิ๊กซีรีบเลยถึง 7 มีนาคมนี้
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว
กับเพื่อนวันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ที่แว่นท็อปเจริญเราเห็นว่าทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้หามาง่ายๆ
เราจึงปรับมาตรฐานราคาแว่นตา ต่อที่ 1 ลดทันที 500 ถึง 5,000 บาท ต่อที่ 2 ลด 50% ถูกลงกว่าเดิม เบลล่า confirm ถึง 31 พฤษภาคมนี้ที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขา
นี่เป็นเพียงโครงการเล็กๆที่เกิดขึ้นเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว โครงการเล็กๆที่ยังคงมุ่งมั่นผลิตนมดีที่มีคุณภาพเพื่อคนไทยทุกคนนมหนองโพนมโคแท้ๆ 100%
ร้อนนี้คุ้มจริงที่บิ๊กซีแจกแอร์ทุกวันเมื่อมียอดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุดประจำวันถึง 5 พฤษภาคมพิเศษซื้อแอร์ฟรีตู้เย็นซื้อตู้เย็นฟรีไมโครเวฟและหลากหลายเครื่องใช้ไฟฟ้าลดสูงสุด 30% ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซีรีบเลยถึง 7 มีนาคมนี้
ถ้าวันนี้
ส่งแล้วนะ
โซดาร็อกเมาเทนเย็นเนี่ยสักหน่อยไหม
วันนี้ที่แอป True ID มีเรื่องสนุกสนุกมากมาย และมีปุ่ม True Food ที่เห็นแล้ว หิวมาก หิวหนักมากกว่าเดิม เพราะใช้คะแนน True Point ลดได้สูงสุด 150 บาท 14 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 2564 พร้อมโปรอาหารจากแบรนด์ดัง ซื้อ 1 ฟรี 1 พร้อมส่งถึงที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 31 มีนาคม 2564 ยิ่งหิวกว่าเดิม เพราะใช้คะแนน True Point ลดค่าส่งอาหารได้ แถมยังมีร้านเด็ดในตำนานให้สั่งอีกมากมาย หิวหนักมาก สั่งเลย สั่งปั๊บรับคะแนน True Point คืนรัวๆ สูงสุด 3 เท่า เมื่อจ่ายด้วย True Money Wallet สั่งเลย อร่อยได้ทั้งปี พร้อมส่งถึงบ้านที่ True Food ปุ่มเดียวในแอป True ID ที่จะทำให้คุณ หิว
สงครามความอร่อยมาก่อความอร่อยกันที่เมืองชะอำดินแดนแห่งอาหารทะเล และก็ชาวชะอำนี้จะนำเมนูอะไรมาต่อสู้แก้มือกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมสงครามความอร่อย ทุกวันเสาร์เวลา 11:15 น.ถึง 11:30 น.แล้วเจอกันจ้า
สงครามความอร่อย Delish War
อ่ะ อันนี้ของแก อันนี้ของเจ้ แกต้องให้เจ้200
อย่าให้ชิ้นที่สองเป็นของใคร ซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียวถึง 24 มีนาคมนี้ที่วัตสัน
ไม่ว่าฝันของเธอจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน ฉันก็พร้อมจะทำทุกๆทาง
เสริมด้วย New Nutriture ที่มีสารอาหาร 5 กลุ่มคุณประโยชน์พร้อม DHA ไลซีน ไม่ใส่น้ำตาลทราย ส่งเสริมทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่ของลูก
จะทำความฝันของเธอให้เติบโต
เพื่อลูกรักเติบโตสมวัย New Nutriture
ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ค่ะแล้วก็ถึงเวลาชิมของเราแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวงั้นพี่นกมีเมนูอะไรมาแนะนำวันนี้บ้างคะ
มีปลาดุกผัดฉ่าทะเลค่ะ
นี่ปลาดุกผัดฉ่าทะเล
แล้วก็ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากราย
ใช่ค่ะแล้วก็ไก่โคะค่ะ
ไก่โคะ
ใช่ค่ะ
ไก่โคะคืออะไรหรอคะ
คือไก่เอามาทอดแล้วก็ปรุงรสค่ะมี3รสอะค่ะ
ไก่แบบอ๋อเป็นไก่บ้านไหมคะหรือเป็นไก่ปกติ
ไก่ปกติค่ะ
ไก่ปกติ
แล้วก็แกงหัวตาลพื้นบ้านค่ะ
แล้ว อ๋อก็คือแกงเมื่อกี้ที่พี่นกทำให้หญิงดู
ใช่ค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านของเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีค่ะแล้วอันนี้อะคะ
อันนี้แกงป่าหมูค่ะ
แกงป่าหมู ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาตชิมนะคะพี่นก
ได้ค่ะ
ปลาดุกคือสดมากเนื้อคือแน่นๆไม่รุ่ยเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เผ็ดมากจนเกินไปด้วย
ค่ะ
อร่อยมากค่ะขออันต่อไปเลยนะคะ
ทอดมันปลากายค่ะ
ทอดมันปลากาย คือเราจะมีแต่เนื้อล้วนเลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ ทำเองค่ะ
ทำเอง น่ากินมากเลยค่ะ
ยังไงคะ
ไม่มีแป้งเลย
ไม่ใส่แป้งค่ะ
ไม่มีเลยมันแบบเป็นเนื้อปลากายล้วนๆเลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าทานมากอร่อยมาก แล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้ ไก่โคะค่ะ
ไก่โคะค่ะ ขอลองนี่ ใหญ่มาก โอ้ ไม่เหนียวเลย พี่นกแบบทอดไม่เหนียวแล้วคืออร่อยมากกระเทียมแบบอร่อย <laughs> แล้วเรื่องสุดท้ายอันนี้คือแกงป่า
แกงป่าหมูค่ะ
อร่อยนะคะอร่อยอร่อยมากอันนี้ แล้วที่ตั้งของครัวกิ่งการนี่คืออยู่ตรงไหน
อยู่ติดถนนเพชรเกษมค่ะเลยโรบินสันมาประมาณ500 เมตรค่ะ
คือหาไม่ยากเลยก็คืออยู่ริมถนนเลย
ไม่ยากค่ะอยู่ติดถนนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะรายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะมาดูว่ารายการเราจะพาไปเที่ยวไหนไปกินไหนแล้วก็ไปทำอะไรเชิญชมวีคหน้าได้เลยค่ะ
ชิมไปทั่วโลก